VoiceNovelProject
ตามหานิยายวายสนุกสนุกฟินฟินที่มีธีมเรื่องหลักเป็นจีนโบราณ ให้บรรยากาศแบบพีเรียดวันนี้ VoiceNovelProject จะพาไปรู้จักกับนิยายจีนวายแปลไทยที่คุณไม่ควรพลาด รับประกันความฟินดราม่าเข้มข้น และตัวละครที่คุณจะต้องหลงรัก ไปดูกันเลยค่ะ 10 นิยายจีนวายโบราณห้ามพลาด 1. จอมมารมิลืมรัก หากถามหาความคลั่งรักของพระเอกก็ต้องเรื่องนี้เลย เมื่ออยู่ๆนายเอกทะลุมิติเข้ามาในโลกนิยายเทพเซียน แล้วดันเข้ามาอยู่ในร่างตัวประกอบอย่างฉือมู่เหยา แถมสถานการณ์กำลังคับขันสุดๆ เพราะเขาอยู่กับจอมมารที่จะฆ่าตัวเองตายในอนาคต งานนี้ก็ต้องทำทุกวิถีทางไม่ให้ตัวเองตาย และตามเส้นเรื่องเดิมคือตนเองต้องขืนใจจอมมารเพื่อบำเพ็ญเพียร แต่เนื้อเรื่องเปลี่ยนไปแล้วแถมไปไปมามาจอมมารดูท่าจะใจอ่อนอีกด้วย ผู้เขียน สำนักพิมพ์ โมซีเคอร์หมายว่าบุ๊ก มีทั้งหมด 3 เล่มจบ 2. ตัวร้ายอย่างข้าจะหนีเอาตัวรอดยังไงดี เมื่อนายเอกอยู่ๆก็ตายลงแต่เขากลับมาเกิดใหม่อยู่ในร่างของตัวร้ายในโลกนิยายที่เขาเคยอ่าน แถมยังรู้ว่ามีจุดจบคือโดนพระเอกฆ่าตาย งานนี้เขาเลยต้องการเปลี่ยนเนื้อเรื่องในนิยายใหม่ แต่ก็ไม่สามารถขัดขืนระบบเนื้อเรื่องได้ เลยทำได้แค่เปลี่ยนบางอย่างเท่านั้น แต่นั่นกลับทำให้พระเอกที่เป็นลูกศิษย์ของตนตกหลุมรักแทนซะงั้น บอกเลยว่าเป็นนิยายแนวระบบที่ไม่ควรพลาด ผู้เขียน สำนักพิมพ์ โม่เซียงถงซิ่ว เซนบุ๊ก มีทั้งหมด 3 เล่มจบเรื่องนี้ ดัดแปลงไปทำเป็นซีรีส์ Scumbag System ตัวร้ายอย่างข้าจะหนีเอาตัวรอดยังไงดี 3. ปรมาจารย์ลัทธิมาร นิยายวายชื่อดังที่มีการดัดแปลงไปทำเป็นซีรีส์และอนิเมะ เป็นเรื่องราวของปรมาจารย์เว่ยอู่เซียน ที่ฟื้นคืนชีพจากความตายโดยการอุทิศร่างของใครบางคน ซึ่งแต่เดิมเว่ยอู่เซียนมีชื่อเสียงไม่ดีเลยถูกกำจัดลงนั่นเอง ชีวิตครั้งใหม่นี้เขาต้องปกปิดตัวตน แล้วออกเดินทางไปยังเมืองอี้พร้อมกับหลานว่างจี ทว่าเมืองแห่งนี้เต็มไปด้วยโศกนาฏกรรม ภัยอันตรายกำลังรอพวกเขาอยู่ ผู้เขียน สำนักพิมพ์ โมเซียงถงซิ่ว เบเกอรี่บุ๊ก มีทั้งหมด 5 เล่มจบ